สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมโป้ย Number eight Snap เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ Lightroom นะครับในการแต่งรูปเน้นเฉพาะสีนะครับ เคยเห็นไหมแบบว่าบางทีรถสีสดๆนะครับ เราจะทำฉากรอบๆให้เป็นขาวดำให้หมดนะครับ แล้วก็เน้นเฉพาะตัวรถให้เป็นสีสดใสนะครับ ก็ทำให้เป็นขาวดำแต่มีสีเฉพาะจุดนั่นเองครับ เดี๋ยววิธีทำก็ไม่ยากนะครับ กดคลิกสองคลิกนะครับ แต่อาจจะต้องละเอียดสักนิดนึงในการทำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยดีกว่าครับว่ามันทำยังไงนะครับ ลุย เอาละครับเพื่อนๆวิธีการทำก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ อันนี้คือรูปที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่าในส่วนอื่นเนี่ยเป็นขาวดำนะครับ แต่ในส่วนรถของเราเนี่ยแหมมันสดใสสวยงามกุ้งกลิ้งเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวรีเซ็ตกลับก่อนนะครับ แล้วเรามาเริ่มทำใหม่พร้อมกันนะครับ อันนี้คือภาพเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับว่าการแต่งภาพอารมณ์แบบว่าขาวดำแต่เน้นสีเฉพาะจุดให้มันเด่นขึ้นมาเนี่ยทำให้ภาพเกิดความเด่นและสวยงามนะครับ เน้นวัตถุโดยเฉพาะยิ่งรถสวยๆแบบนี้นะครับ การเน้นให้มันเด่นขึ้นมาเนี่ยมันยิ่งสวยไปใหญ่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลยนะครับ ขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากนะครับ เปิด Adobe Lightroom ขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ Import ภาพเข้ามาให้เรียบร้อยเช่นกันนะครับ ทีนี้พอทำเสร็จแล้วนะครับ เปิด Lightroom Import ภาพ มาที่หัวข้อ Develop นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้ามาเลยครับ เสร็จแล้วให้สังเกตตรงแปรงนะครับ Adjustment Brush นะครับ หรือว่าคีย์ลัดคือตัว K นั่นเองครับ ให้มาคลิกที่ Adjustment Brush นะครับ เราจะได้วงกลมๆแบบนี้นะครับ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เรามาที่ Saturation นะครับ ของเดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่ศูนย์นะครับ ก็คืออยู่ตรงกลาง ให้เราปรับ saturation ลบหนึ่งร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอปรับเสร็จก็ให้เราเนี่ยทำการคลิกลงไปบริเวณที่เราต้องการให้มันเป็นสีขาวดำนะครับ แล้วก็ระบายได้เลยครับ เดี๋ยวตรงนี้จะระบายให้ดูนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าระบายกินรถมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้กันในทีหลังนะครับ ตอนนี้ระบายให้มันกินไปนิดหน่อยก็ได้ครับ ไม่เป็นไร กดคลิกค้างนะครับ อย่าปล่อยเมาส์นะครับ คลิกค้างไว้แล้วก็ระบายได้เลย โอเค พอได้แบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ารูปบริเวณรอบๆเนี่ยเป็นขาวดำแล้ว แต่ว่ามันมีส่วนที่เราระบายเกินทำให้มันสีเพี้ยนนั่นเองครับ รถก็เป็นขาวดำไปด้วย ตรงนี้วิธีแก้ก็คือให้เราเลื่อนสกอร์เมาส์นะครับ เลื่อนเลื่อนให้มันเล็กลงนะครับ ก็คือเลื่อนสกอร์เมาส์ลงมานั่นเองครับ ตัวหมุนๆนะครับ สกอร์ อ่า เพื่อลดขนาดเสร็จปุ๊บ ให้เรากด Alternate ค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วให้เราระบายลงไปบริเวณที่มันเกินนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า มันจะเป็นการลบนะครับ สีมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อ่า ส่วนตรงไหนถ้าลบแล้วมันเกินไปขาวดำหายก็ให้ปล่อยที่เน็ตนะครับ แล้วก็ระบายเพิ่มได้เลยครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า พอได้แบบนี้แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ รูปรอบๆเป็นขาวดำแล้วก็ตัววัตถุเนี่ยเน้นสีชัดเจนแจ่มแจ้งสดใสนะครับ เสร็จแล้วเราจะเพิ่มความเด่นให้กับรูปนี้นะครับ ตอนนี้ให้กดดันตรงนี้ไปก่อนนะครับ D O N E พอกดเสร็จแล้วจะกลับมาหน้าแรกนะครับ ให้เราปรับ texture มาทางขวานะครับ แล้วก็ปรับ clarity มาทางขวาตามชอบได้เลยครับ อ่า เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แต่จะเห็นว่าตรงนี้ยังแอบไม่เนียนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็เพื่อนๆก็พยายามตอนทำเนี่ยก็พยายามระบายตั้งใจทำนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่ามันอาจจะต้องใช้ความตั้งใจสักนิดนึงนะครับ บางทีมันอาจจะมีความผิดพลาดหรืออะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ อ่า เสร็จสิ้นแล้วครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ตอนทำก็อาจจะตั้งใจกับผมนิดนึง อันนี้ก็มาบอก guideline เฉยๆอาจจะไม่ตั้งใจทำเท่าไหร่ก็อาจจะมีจุดที่สีมันล้นออกมาบ้าง หรือว่ามันเกินไปบ้างก็ขออภัยด้วยครับ โอเค ก็วันนี้ก็ง่ายๆสั้นๆเช่นเคยครับ เสร็จเรียบร้อยการทำเน้นสีเฉพาะจุดนะครับ เดี๋ยวนี้ผมโป้ย Number eight Snap ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็น่าจะไม่พ้นรถยนต์เช่นเคย วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ